แจน in สิงคโปร์
You wake up in the morning, your thoughts are running wild. Breathe deep.
ตอนนี้นะคะแจนอยู่ที่สิงคโปร์ค่ะ เปิดแบบแปลกๆ เพราะว่าแจนกำลังจะไปหาร้าน iStudio นะคะ เพราะว่าตอนนี้เรากำลังอัดกล้องใหม่นะคะ เรากำลังลองดูว่าไอ้ตัวเนี้ย มันใช้ได้ไหม work หรือเปล่านะคะ แล้วทีนี้มันบังเอิญต่อกับคอมแจนไม่ได้ทุกคน แจนก็เลยต้องไปซื้อ card reader คลิปนี้อาจจะมีแบบแต่ความเด๋อด่าทั้งคลิปนะคะทุกคน แล้วก็ได้นั่งรถสาธารณะทั้งแบบ รถบัสแล้วก็ MRT ปกติก็คือแบบเคยนั่งแค่แบบครั้งเดียวอะที่ไทยอะอันนี้คือแบบโอ๊ยประทับใจมากทุกอย่างคือแบบดีมากทุกคน นี่ทุกคนแล้วก็วิธีไปอะคือเขาดีมากเลยอะเขาบอกหมดเลยว่ารถอะไรมาตอนไหนต้องนั่งรถอะไรไปอะสายอะไรมีบอกหมดเลย ดีมากๆค่ะแล้วมาดูกันว่าแจนจะหาซื้อไอตัว card reader ในการใส่เมมได้หรือเปล่านะ คะ
Breathe deep, relax your mind. Another bluesy memory is knocking at the door. Say no, leave it behind. There's no gray in the sky, and no clouds are passing by. Gotta chase those blues away. It's a bright sunny day. Let's get the music pumping, the coffee's brewing now. This day has just begun.
เฮ้ยทุกคนความหวังมาแล้วนี่ เจอร้านแล้วเรามาดูกันว่าถ้าซื้อไปแล้วมันจะใช้ได้หรือเปล่า ถ้า vlog นี้ออกไปก็คือมันใช้ได้เราก็สามารถเอาไฟล์ออกมาได้นะคะ ไปรอลุ้นกัน สวัสดีค่ะตอนเช้าวันที่2วันนี้นะคะ เมื่อวานก็คือได้แล้วนะคะ แต่ มันใช้กับ Mac ไม่ได้ไงมันใช้กับคอมไม่ได้ มันใช้ได้แต่กับiPad เพราะเป็น Type C สรุปก็ต้องไปซื้อตัวแปลงมาแปลงตัวแปลงอีกที แต่อันนั้นก็โอเคช่างมาแล้ว เดี๋ยวค่อยว่ากัน เมื่อวานก็คือได้เมมมา 128 กิกก็คือแบบโอ้ความจุเต็ม max เลยนะคะ แล้วอย่างเมื่อวานทุกคนเห็นไหม วันนี้แจนฌาปนกิจสิวเรียบร้อยเรียบขึ้นแล้วนะคะ แล้วก็ซื้อแผ่นแปะสิวที่นี่เมาส์หน่อย ปกติอะแผ่นแปะสิวมันมีที่คีบไหมทุกคน ที่เนี่ยมันมีที่คีบแบบเพราะอยู่ไทยแจนแทบแบบไม่น้อยอะน้อยครั้งที่จะซื้ออะตอนนี้เรากำลังจะไปไชน่าทาวน์นะคะ ทุกคนวิธีที่แจนจะใช้ในวันนี้ก็คือการไป แบบ MRT นะคะเผื่อใครมาแล้วจะใช้ก็คือแนะนำให้โหลด แอป ตายแล้วมองไม่เห็น ลงบันไดเลื่อนก่อนเดี๋ยวขีด นี่นะคะแอป สิงคโปร์อันนี้ใช้ง่ายมากทุกคน มันก็บอกเลยว่าเราอะอยู่ไหนไปที่ไหนนะคะขึ้นสถานีอะไรเปลี่ยนอะไรตรงไหนนะคะ ถึงแล้วทุกคนไชน่าทาวน์
This day has just begun. You gotta move your body, keep thinking victory. This game has just
ค่ะถึงแล้วร้านทรงฟ้าของเราไปดูกันว่าจะถูกใจอร่อยแค่ไหน เมนูที่นี่ก็จะเป็น สั่งผ่านโทรศัพท์นะคะก็คล้ายๆที่ไทยบางร้านของเราตอนนี้เนาะ ราคาก็ประมาณนี้เลย3เหรียญ4เหรียญ ค่าอาหารมาแล้วเป็นเซตนะคะเป็นเนื้อหมูแล้วแจงก็สั่งปลามาด้วยอันนี้ก็เป็น3ชั้นเท้าไก่แล้วก็มีปลาท่องโกะมาในเซตอันนี้นะคะเนี่ย3เซตเราเลือกได้ว่าจะเอาผักกาดดองหรือว่าถั่ว
Move your body, keep thinking victory. This game has just been won. There's no gray in the sky, and no clouds are passing by. You gotta smile and shout hooray, it's a bright sunny day.
จุ่มดีมาก เราจะมาลอง เท้าไก่นะจะมีน้ำจิ้ม นี่นะคะเศษซากอารยธรรม ไม่เหลือ
Integrated Family Resort. Resorts World Sentosa will complement the island's.
ร้อนมากทุกคนกว่าจะแบบ เดินมาเอาตั๋วก็คือถ้าสมมติใครมีในคุกแล้วว่าเดินมามันตอนแรกมันจะมีเคาน์เตอร์อยู่ขวามือใช่ไหมพอลงเซนโตซาเอ็กซ์เพรสมาให้ตรงเข้ามาเลยนะคะเอาบาร์โค้ดเข้ามาให้เขาแบบสแกนข้างในได้เลย ไม่ต้องไป เอาตรงเคาน์เตอร์ ticket นี่มันใกล้ฮาโลวีนแล้วก็เลยมีแบบ แนวนี้ เฮ้ยหมวกน่ารักอ่ะ ที่ 3.90 เหรียญ เฮ้ยหมวกน่ารักอ่ะ สีชมพู นี่นะคะ station เครื่องหัว ที่เราเล็งเอาไว้ก็คือเอลโมนะคะ เอลโมราคา 13 เหรียญ เมื่อกี้ไปเล่น Bumblebee มา เอ้ย Transformer ไปเล่น Transformer มารอเกือบ2 ชั่วโมงเล่นประมาณแป๊บนึงแต่แบบโอ้โหมันสุดมากอยากให้มาลองเล่นกันนะคะ คือแบบโอ้โหกรี๊ดแสบคอมาก
Do my eyes deceive me? Look at you ahead of us!
เมื่อกี้แจนไปเล่นรถไฟมาทุกคนข้างบนอ่ะ โอ้โห นึกว่าตายไปแล้วอะคือว่าจะตายแน่ๆโอ้ สรุปวันนี้น่าจะได้เล่นแค่2 เครื่องไม่ไหว ต่อแถวไม่ไหวปวดหลังไปหมด สนุกมากค่ะมาลองนะคะแจนได้ถึงบ้านแล้วนะคะขอตัวกลับบ้านกันนะคะ อันนี้รถของแจนนะคะอันนี้รถของแจนเองไปค่ะแจนจะพาเข้าไปชมในบ้านนะคะ สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราก็อยู่ที่สิงคโปร์เป็นวันที่3แล้วนะคะเมื่อวานอยู่ๆแจนก็ ตัดจบไปเลยใช่ไหม เพราะว่าเมื่อวานเกิดเรื่องทุกคนพีคก็คือไอ้กล้องที่ถ่ายอยู่อะคือเราก็เล่นอะไรนะไอ้รถไฟเหาะไซเคิลเสร็จใช่ไหมเราก็ไปถ่ายรูป ประสาท feel แบบอยากมีแบบ feel แบบเจ้าหญิงถ่ายแบบเหมือนหลังบ้านตัวเองอะไรอย่างนั้นที่เห็นกันเนาะแล้วก็ถ่ายเสร็จปุ๊บเอาไปวางกล้องที่มุมนึงมันจะมีลมใช่ไหม พอวางปุ๊บถ่ายเสร็จก็ แบบ เดินออกมาเลยอะแล้วไอ้กล้องเนี่ยวางไว้บนโต๊ะแจงก็แบบไปรู้ตัวอีกทีอะตอนอยู่ที่แบบ ต้นทางอะจะออกอยู่แล้วว่าจะประตูทางออกแล้วสักพักเอ้ามันพอดีบังเอิญมีขบวนแบบพาเลท อะไรสักอย่างแจงก็จำไม่ได้ว่าจะแบบเอากล้องหยิบมาถ่าย สรุป หากล้องไม่เจอนึกขึ้นได้ว่าตัวเองอ่ะวางเอาไว้ตรงโต๊ะตรงนั้นสับเท้าแตกเลยทุกคนคือแบบโอ้โหตอนนั้นวิ่งอ่ะแทบไม่มีแรงวิ่งอ่ะขาชาแขนชาตัวชาคือแบบ หายแน่ๆยังไงก็ต้องหายว่าจะคงต้องแบบไปติดต่อประชาสัมพันธ์อะแล้วเขาก็คงช่วยไม่ได้ใช่ไหมทุกคนเพราะว่ามันก็คงแบบไม่มีกล้องวงจรปิดหรือเปล่ายังไงทุกคนมันเยอะแบบ โอ้โหมันคนมันเยอะหลายเชื้อชาติมากอะสรุปพอวิ่งไปถึงไปที่โต๊ะมีโต๊ะมันก็เป็นโต๊ะกลมนะเดี๋ยวแจงขึ้นรูปให้ว่าไอ้รูปที่ไปถ่ายอะเป็นยังไง แล้วรูปที่ได้มันก็ไม่ได้แบบมันก็มีแต่มุมแบบเผลอหลับตานู่นนี่นะอะไรก็ไม่รู้รูปอะคือเหมาะกับการใช้ในแบบมีมของคอนเทนต์ไอ้กล้องหายนี้มากๆนะคะอ่ะเล่าต่อมันเป็นโต๊ะกลมแล้วก็มีเหมือนแบบ กลุ่มคนน่าจะเป็นอินเดียมั้งนั่งอยู่แล้วก็แจงไปถึงวิ่งแจงก็หยิบขวาวิ่งกลับเลยโอ้โหตอนนั้นคือแบบโอ้โล่งใจมากๆแต่ถ้าสมมติว่าไม่มีเขานั่งอยู่อ่ะกล้องอาจจะหายไปแล้วก็ได้หรือมันก็เหมือนแบบอ่ะพอสมมติแจนไปเขามานั่งปุ๊บมันก็เหมือนเขาแบบมานั่งเฝ้าโต๊ะให้ไหมมาดูแลกล้องให้เราหรือเขาอาจจะไม่เห็นหรืออะไรก็แล้วแต่ทุกคนคือแบบรู้สึกว่าโชคดีมากๆแล้วกล้องไอ้ตัวเนี้ยแจนเพิ่งซื้อมาใช้ไม่ถึง5วันนะทุกคน ถ้าหายไปคือแบบ ฟุตตั้งแต่วันแรก Vlog สิงคโปร์ก็ไม่มีแน่นอนนะคะแล้วพอจะออกอีกยังไม่จบทุกคนมันยังมีเรื่องพีคอีกนะคะก็คือว่า แจนว่าก่อนไปแจนก็เตรียมแล้วนะไอ้บัตร tourist pass อะที่มันจะสามารถแบบขึ้นรถทุกอย่างได้ฟรีจนกว่าจะหมดอายุนะคะหายเอาออกมาแล้วนะแต่พอจะขึ้นอะหายทุกคนคือแบบไอ้เชี่ยอะไรวะเนี่ยวันนี้คือแบบดวงมันมีดวงแบบดวงจะหายอะเนาะสรุป โชคดีที่ไอ้ตรงที่ขึ้นตรงนั้นอะเขาขึ้นฟรีนะคะเราก็เลย ไปซื้อที่แบบปลายทางสถานีเอาก็ได้บัตรใหม่มานะคะ เมื่อวานก็เป็นวันที่แบบเบลอทั้งวันกลับไปคือปวดขาปวดตัวมากเลยค่ะก็จบนะคะอะ มาวันนี้นะคะ Day 3 ของเรานะคะเราก็ ตอนเช้านะคะเริ่มต้นด้วยการมาเมอร์ไลออนนะคะและเดี๋ยวเรา ไปดูกันว่ารูปที่ได้จะเป็นยังไงนะคะแจนลืมบอกวิธีมาอย่างแจนนอนแถวออชาร์ดใช่ไหมแจนก็คือสถานีออชาร์ดแล้วก็มาลงที่สถานี Raffles Place นะคะแล้วก็เดินออกมาจากสถานีอ่ะแจนก็ใช้เปิด Google Map เอานะคะดูแบบ Live View อ่ะมันก็จะนำทางมาที่นี่ก็คือ map ตรงมากๆนะคะแล้วก็ ข้ามพอเดินออกมาแล้วก็ข้ามถนนมานะคะ แต่ก็ไม่ต้องกลัวหลงเพราะว่าเราจะเห็นแบบนักท่องเที่ยวเดินถือกล้องอะไรกันออกมาตลอดนะคะไม่หลงแน่นอนทุกคน นี่ทุกคนแจนถ่ายรูปทำคอนเทนต์เรียบร้อยนะคะถ้าใครจะมาแนะนำให้มาตอนแบบเช้าๆนะคะคนเยอะ1,800,000 มากๆนะคะแต่ก็รอแป๊บเดียวก็ได้ถ่ายรูปแล้วป่ะเดี๋ยวตอนนี้เราไปกินข้าวแล้วเดี๋ยวเปลี่ยนชุดไปทำคอนเทนต์กันต่อนะคะอันนี้แจนก็ได้เปลี่ยนแบบ outfit เรียบร้อยแล้วนะคะและตอนนี้เรากำลังจะไป Museum of Ice Cream กันนะคะ เมื่อกี้แจนก็ได้ไปกินร้านอาหารร้านหนึ่งทุกคนแถวเมอร์ไลออนน่ะ เดี๋ยวแจนจะขึ้น ร้านเอาไว้ให้นะคะ แล้วก็จะขึ้นเมนูไว้ให้ดูว่าเอ้ยประมาณไหน แต่ร้านนั้นหลักๆจะเป็นเกี่ยวกับแบบซูชิแล้วก็แนวแบบอาหารฟิวชั่นต่างๆ แนะนำก็คือเป็นพวกซูชิโรนะคะ เพราะว่าปลาของเขาว่ารู้สึกแบบมัน fresh มากๆ มันสดมากๆ เนื้อนี่แบบ สู้ฟันมากเลยนะคะ
Really caught my eye when I hit the town, seeking out last night. Really gives a fuck. Take it, then we kick it till the sun comes up. Make it feel alright. Come a little closer, baby, I won't bite. I do this for fun.
มาทุกคน แจนจะมาลองกินไอติมนะคะ อันนี้ เขาบอกว่าจะเผ็ดนิดหน่อย เรามาดูกันว่าจะ เผ็ดยังไง เกิดมาก็ยังไม่เคยกินไอติมที่แบบมีรสเผ็ด
Maybe I could call you my lover, time will tell.
เป็นรสแบบนม พอกลืนไปจะถึงจะรู้สึกถึงความ แบบเผ็ดเล็กๆแบบนิดเดียวอ่ะ ไม่ถึงกับแบบเผ็ดพริกเลยอ่ะ มันก็อีกรสหนึ่งจะเป็นรสหวาน แบบไม่เผ็ดอร่อยกว่า เป็นหวานแบบ
Really caught my
เด็กๆกินได้อย่างนั้นเลย
fun, but I wasn't really thinking you would call it love.
You say, oh my, I can't waste my time for another night. That's why I was thinking you put your number on myself. Maybe I could call you my lover, time will tell.
เป็นสตรอเบอรี่ชีสเค้ก พลาดได้ยังไง อร่อยอ่ะ นี่นะคะ ทุกคนก็อยู่ที่ห้าง Center Point นะคะ Beauty in the Pot ขึ้นมาชั้น 5 นะคะหน้าร้านก็เป็นประมาณตรงนี้ อร่อยค่ะ มากินได้มาลองดูน้ำจิ้มก็ เขาก็จะมี ให้เราปรุงเองหรือว่าจะมีสูตรให้นะคะว่า อะไรใส่อะไรอะไรอะไรยังไง นะคะแจนก็ลองมีทั้งแบบทำตามเขาแล้วก็ลองปรุงมั่วๆดูก็โอเคกินได้อร่อยดีนะคะ แล้วก็แนะนำเป็นเส้น เขาเรียกว่าเส้นอะไรไม่รู้อ่ะ มันนิ่มๆดีอร่อยอยากให้มาลองนะคะ สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็เป็น day 4 แล้วนะคะ เดี๋ยว วันนี้ก็จะกลับแล้วเลยวันนี้เลยแบบตื่นเช้ามากตื่นตั้งแต่6โมงอะออกจากโรงแรม7โมงนะคะ เพราะว่าเรายัง เก็บที่ถ่ายรูปไม่ครบทุกคนไม่รู้ว่าจะครบไหม แต่จะพยายามให้ครบนะคะ และตอนนี้เรากำลังจะไปที่ Old Street นะคะ ที่มันจะเป็นตึกแล้วก็เป็นประตูสีสีอะทุกคนมันจะเป็นสถานีตำรวจ จะไปถ่ายตรงนั้นสัก ให้เวลาตัวเองแค่ 30 นาที แล้วเราก็จะไป Garden by the Bay เป็นที่สุดท้าย เอ้ยไม่ใช่ ต้องไป Maxwell ก่อนแล้วค่อยไป Garden by the Bay นะคะทุกคนเป็นกำลังใจให้แจนด้วยนะคะ มาเดี๋ยวแจนจะให้ ดูบรรยากาศตอนเช้าของที่นี่นะคะ มีนกพิราบ มาเดี๋ยวเรารอขึ้นบัสกัน บัสขึ้นง่ายมากทุกคนดีเร็วสะดวกมาก
So listen here. I want this all to be crystal clear. Whoa, I care about you more than
นี่ทุกคนมี ข้าวมันไก่อะประตูน้ำนะคะ ตรงข้าม อันนี้ก็เป็นโซนแบบไชน่าทาวน์เลย แล้วก็เดินตรงข้ามก็จะเป็นร้าน หาง่ายมากทุกคน ถ่ายรูปเล่นตรงนี้ยังได้เลยอะแล้วแต่สะดวกเลย เซตที่แจนสั่งมาในร้านคายาโทสนะคะ มันก็จะเป็นขนมปังแล้วก็มีไข่ ส่วน น้ำเราสามารถเลือกได้ว่าเอากาแฟหรือชา จะร้อนหรือจะเย็นนะคะ ขนมปังในนี้มันก็จะเป็นเหมือนไส้ถั่ว ถั่วหรือเนย เอ้ย ไส้เนยทุกคน มาเราจะมาชิม พร้อมกันนะคะ พร้อมกันอะไรทุกคนไม่ได้กินเจกินคนเดียว โอเค เริ่มจาก ชาก่อนนะคะ หกนิดหน่อย เป็นชาเย็นแบบร้อน หอม ถ้าใคร ติดหวานอ่ะ น่าจะต้องใส่น้ำตาลเพิ่ม แต่ว่าน่าจะต้องขอ เหมาะสำหรับคนที่ไม่ชอบกินหวานอย่างแจนมากๆ ค่าขนมปังของเขา ก็จะเป็นเนย เห็นไหมเนย อร่อย มันออกติดหวานนิดๆ กินกับ ชาเย็นพอดี จริงๆคายามันมีสาขาทั่วเลยนะทุกคน มันมีตั้งแต่ ในห้าง นอกห้างคือแบบสาขาเยอะมาก เขาเป็นที่นิยมกันมากๆนะคะ และอีกอันนึงก็จะเป็น ไข่ลวก ไข่ลวกก็เหมือนบ้านเราแต่แบบไข่แลฟองใหญ่เนาะ ไข่เขาแลใหญ่ ใหญ่เหมือนไข่เป็ดเลยอะ ค่ะทุกคนแจนก็มาถึงตรง Old Hill Street แล้วนะคะ ตรงนู้นนะคะ มีอีกจุดหนึ่งทุกคนมันจะมีป้าย Give me นะคะ เราก็ตรงไปแล้วก็จะมีทางข้ามแล้วก็ ป้ายจะอยู่ประมาณต้นไม้ต้นนั้นนะคะ นี่นะคะ ถ้าใครนั่งบัสมาก็มาลงสถานีนี้นะคะ แล้วก็แม็กเวลจะอยู่ ซ้ายมือ โอ้ยฝนตกนิดหน่อยนะคะ ตอนนี้ แจนก็ซื้อข้าวมันไก่มาลอง2ร้านร้านแรกนะคะ เป็นของเทียนเทียน ที่เลือกร้านนี้เพราะว่าแจนเห็นคนต่อแถวเยอะมากๆ ยาวสุดเลยนะคะ ร้านนี้ ส่วนอันนี้ก็เป็นข้าวมันไก่ของฮงฟานนะคะ มาเดี๋ยวเราจะมาลองชิมกันว่าแตกต่างกันยังไงเทียนเทียน ชิมแบบไม่มีน้ำจิ้ม ต่อไปฮงฟาน ถ้าอ่านชื่อผิดขออภัยนะคะ เดี๋ยวจะขึ้นชื่อขึ้นร้านเอาไว้ให้ แจนว่าแจนชอบของ เทียนเทียนมากกว่าทุกคน มันรู้สึกแบบ เต็มคำมากกว่า ข้าวของเทียนเทียนอร่อยสองร้านคือแจนชอบเทียนเทียนมากกว่า ฮงฟานคือน้ำราดข้าวมันไก่เขามันจะ เหมือนใส่ feel แบบน้ำราดเหมือนแบบผสมจิ๊กโฉ่วอะทุกคน เปรี้ยวๆนิดๆอะ ประมาณนั้นนะคะโอเคประมาณ2อย่างนะคะ ที่แจนอยากจะมาลองที่นี่ อันอื่นแจนยังไม่ได้รู้สึกอยากจะกินเลยทุกคนหน้าบวมเฟลมาก เมื่อเช้า อัดรีวิวห้องแล้วก็ ลืมกดถ่ายจ้ะ เสียใจมากเลย แจนจะรีวิวสั้นๆ ตรงนี้แล้วเดี๋ยวแจนเอา ภาพหรือวิดีโอที่มีนะคะ มาประกอบนะคะ ต้องขอโทษจริงๆนะคะ ถ้าแบบมันขาดตกบกพร่องไปเนาะโรงแรมที่แจนอยู่ในห้องมันว้าวตรงที่เตียงนุ่ม แล้วก็สามารถ ปรับได้เอนได้ feel แบบนอนโรงพยาบาลซ้อมนอนโรงพยาบาลแบบนั้นเลยนะคะ แล้วก็ห้องน้ำพอเปิดเข้าไป มันก็จะเป็นแบบกระจกใหญ่เห็นวิวก็ถือว่าดีนะคะ รับแสงเต็มๆสำหรับคนที่แบบไม่ชอบห้องสี่เหลี่ยม หรือห้องที่มันไม่มีหน้าต่างอ่ะมันก็จะรู้สึกว่าแบบเอ้ยมันโปร่งเนาะแต่ไม่ต้องกลัวนะว่าเวลาอาบน้ำใครจะมาเห็นเราหรือเปล่า เพราะว่ามันมีแบบเขาเรียกอะไรนะม่านอ่ะม่านทึบ ทึบมากๆนะคะ คอยกั้นเราอยู่2ชั้นไม่ต้องกลัว ในห้องก็จะมีเตารีดให้ที่รีดแล้วก็ไดร์เป่าผมก็คือเย็นชอบแจนชอบมากทุกคนมันเย็นแบบ พอกดลมเย็นก็คือแบบเย็นสะใจร้อนก็คือแบบร้อนหนังหัวจะแสบเลยนะคะ แล้วก็มีน้ำมีรองเท้ามีแปรงมีอะไรแบบปกติอะแต่ที่ประทับใจสุดก็คือมีเตารีดกับไดร์เป่าผม แล้วก็กระจกที่ใหญ่โตอีกอย่างนึงที่ประทับใจก็คือ ถ้าใครนอน โรงแรมโยเทลนะคะ ทุกคนมันจะอยู่ที่ถนนออชาร์ดถนนออชาร์ดเป็น ถนนที่เหมาะแก่การช้อปปิ้งสำหรับใครที่ชอบช้อปปิ้งนะนอนตรงนั้นก็โอเค เพราะว่า ทุกๆบล็อกอะต่อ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 กันมีห้างเป็นแบบ10 10 10 10สมมติตรงนี้เป็นห้างไอออนใช่ไหมต่อมามันก็เป็นห้างอีกห้างอีกห้างอีกคือแบบ เยอะมากแบบ ละลายซับกันเพลินเลยนะคะ หรือถ้าใครสายกินสามารถไปนอนได้ที่ไชน่าทาวน์นะคะทุกคน มาแล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันที่ต่อไปที่สุดท้ายที่เราจะไป เก็บรูปกันนะคะ ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงตอนนี้ก็คือฝนตกฟ้าครึ้มมาก
I still need to recover from another lover. Would you be here for me? Never met your parents.
ตอนนี้นะคะแจนอยู่ใน Flower Dome แล้ววันนี้แจนมาไม่ได้กดจองนะคะ หรือใครจะสามารถซื้อตั๋วผ่านแอปคุกมาได้นะคะ ทุกคนแต่แจน มาซื้อข้างหน้าเอานะ มันทั้งหมด 20 กว่าบาทอะทุกคนต่อคนนะคะ 20 กว่าเหรียญ 20 กว่าบาท เอ้ย 20 โอ้20 ดอลลาร์ ข้างในก็จะเป็นโดมเย็นมาก วันนี้ก็คือฝนตกอะกว่าจะถึงโอ้เปียกแบบเป็นลูกหมาเลย นี่ทุกคนเดินมาหามุมตรงนี้นะ ที่มันมี ชิงช้า สวยมากแล้วยืนอยู่ประมาณตรงกลางนะคะ วันนี้ฝนตกอะทุกคนมาเลยมองแบบ ถ่ายออกไปแสงมันขอให้ทุกคนเลือกวันที่ฝนไม่ตกนะคะ แจนก็คือวันนี้วันสุดท้ายแล้วหมดโอกาสที่จะแบบ มาถ่ายแหละว่านอกจากจะแบบเป็นครั้งหน้าไปเลย
Even your mother, but let's see where this leads.
ตอนนี้นะคะแจนก็กำลังจะรอขึ้นเครื่องกลับแล้วนะคะ ส่วนคลิปนี้แจนจะขอรีวิวสั้นๆว่าเป็นประเทศสิงคโปร์เป็นประเทศที่แบบมาง่ายขนส่งสะดวกทุกอย่างแบบ ปลอดภัยถ้าใครแบบ จะมาเที่ยวคนเดียวอ่ะแจนว่าสามารถเลยนะเพราะทุกอย่างมันง่ายแล้วก็แบบตรงเวลาปลอดภัยนะแจนว่า ถึงแบบ ค่าแบบช้อปปิ้งค่ากินจะแพงกว่าเรานิดหน่อยอ่ะ แต่ถ้าแลกกับความ ปลอดภัยหรือว่าสะดวกสบายอะถือว่าโอเคเลยทุกคนทริปนี้แจนก็ยังเก็บไม่ครบอะขาดอีก 2-3 ที่อะแต่ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราไว้มีโอกาสแล้วเดี๋ยว เรามากันอีกรอบนะคะ ส่วนคลิปนี้นี่ก็จะเป็น vlog ต่างประเทศ vlog แรกของแจนก็ถ้ามันแบบติดขัดเดือดๆด่าๆนี้ต้องขอโทษด้วยนะคะทุกคน เดี๋ยวคลิปหน้า แจนจะมาทำให้ดีขึ้นนะคะ แล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ vlog ต่างประเทศ vlog หน้านะคะ แจนจะไปไหนฝากติดตามด้วยนะทุกคนอย่าเพิ่งเบื่อกับความเดือด่านะ ครั้งหน้าเดี๋ยวจะทำให้ดีแล้วก็ให้ข้อมูลมันแน่นมันครบกว่านี้นะคะ ทุกคนเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย